สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา แนะนำอะไรเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ผมใช้ตัวละครแบบแรกๆครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ วันแรกนะครับ เปิดมาเลยผมก็ ทำการเก็บฟาร์มทรัพยากรนะครับ เจอหญ้าผมก็เก็บหญ้าเจออะไรผมเก็บหมดนะครับ อ่าสำหรับคนที่เล่นแรกๆนะครับ ผมแนะนำว่า วันแรกสองวันแรกอะไรเงี้ย ผมแนะนำให้เดินสำรวจไปก่อนนะครับ ถ้าโชคดีเดินไปเจอแบบถนนที่มันเป็นแบบว่าถนนสวยๆครับ ที่ว่า มันไม่ใช่ถนนแบบเนี้ยไอ้ทางซ้ายเราอะที่ผมยืนอยู่เนี่ย ก็แนะนำให้เดินตามถนนไปนะครับ ถนนจะมีสองทางนะครับ อีกทางหนึ่งไปหมู่บ้านหมูที่มีหัวหน้าหมู่บ้านกับอีกทางหนึ่งเป็นหมู่บ้านหมูที่แบบมีแต่ฟาร์มนะครับ เป็นมีแต่อาหารอะไรเงี้ย นะผมเจอเบอร์รี่ผมก็เก็บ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 นะครับ ตอนนี้นะครับสิ่งที่ผมคิดก็คือผมจะ เก็บของให้ได้เยอะที่สุดนะครับ จากนั้นก็พยายามเดินหาหมู่บ้านหมูนะครับ ผมก็เดินไปเก็บเบอร์รี่ คือพอผมเดินมาสักพักเนี่ย ผมก็เจอกับรังแมงมุมนะครับ ผมก็ยิ้มเลยนะครับ เพราะว่า ใยแมงมุมเนี่ยหายากมากนะครับ ต้นเกมแบบถ้าแบบไม่ใช่ตัวละครที่มีแบบใย ใยแมงมุมมาตั้งแต่ต้นนะครับ ผมก็เปิดฉากตีกันมาเลยครับ มาดิ มาดิ หลบนิดนึงนะครับ เทคนิคการสู้กับอ่ามอนของ Don't Starve นะครับ พยายามนะครับ ตี ตีประมาณ สองสาม ทีนะครับ แล้วก็หลบออกเพื่อดูว่ามันจะตีเราประมาณไหนนะครับ จากนั้นเราก็วนกลับไปตีมันอีกรอบหลังจากมันโจมตีเราแล้วนะครับ ต้องหลังจากโจมตีเราแล้วเท่านั้นนะครับ เพราะงั้นไม่ ไม่งั้นเนี่ยเราจะถูกถูกมันสตันหน้าเอานะครับ อ่าผมฟาดไปโดนผีเสื้อ ผีเสื้อเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเล่นต้นเกมเนี่ย ฆ่าได้ก็ฆ่านะ เพราะว่าผีเสื้อเนี่ยเพิ่มเลือดเยอะมากนะครับ เจอดอกไม้ก็พยายามเก็บนะครับ เพราะว่าดอกไม้เนี่ยมันจะเอาไปค้าเป็นเขาเรียกว่า มงกุฎดอกไม้นะครับ ซึ่งใช้เพิ่มค่าสติของเราในช่วงต้นเกมได้ดีมากนะครับ ใช้ดอกไม้แค่สิบสองอันเองครับ เดินไปก็เจอผีเสื้อก็ตี อืม ผมก็ดูนะครับว่า เอ้ย กับดักกระต่ายมันคราฟยังไงนะ หลายๆคนงงนะว่าดักยังไงนะครับ จริงๆมันเมื่อก่อนมันมีวิธีตบกระต่ายอยู่นะครับ ก็คือเราไปดักอยู่หน้าหลุมมันนะครับ แล้วก็กด control แล้วก็กดตัว F นะครับ ค้างไว้นะครับ ตอนที่มันกลัวเราแล้ววิ่งกลับมาหลุมมันก็จะโดนเราตีนะครับ แต่ว่าหลังๆมันใช้ไม่ค่อยได้นะครับ ผมก็เดินมาเจอแท่นเขาเรียกว่า แท่นชุบชีวิตนะครับ แล้วก็โชคดีนะครับ ผมสามารถ craft hammer ได้พอดี แล้วก็ทุบเอาหนังหมูซะหน่อยนะครับ หนังหมูเนี่ยจำเป็นมากนะครับ ถ้าเกิดว่า เนี่ยเราต้องการที่จะ craft กระเป๋าที่ใหญ่ใหญ่มากนะครับ กระเป๋าหนังหมูนี่ถือเป็นกระเป๋าที่ใหญ่นะครับ แถมหนังหมูยังใช้ประโยชน์ได้อีกหลายอย่างนะครับ แนะนำให้เก็บไว้นะครับ เพราะมันหายากนะครับ แต่ผมก็มีวิธีหาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดในภายหลังนะครับผม ค่ำแล้วนะครับ อย่าไปกลัวนะครับ ตอนนี้ก็แค่ตกเย็นเท่านั้นนะครับ อย่าไปกลัวครับ ตัดต้นไม้ชิวๆไปครับผม ทีนี้ทุกคนจะงงนะครับ ตอนที่ผมพูดถึงกับดักกระต่ายผมแนะนำนิดนึงนะครับว่า วิธีการใช้งานเนี่ยง่ายๆนะครับ เราเล็งเลยครับว่ากระต่ายตัวนั้นน่าจะมาจากหลุมไหน เราเอาไปวางไว้ทางที่มันแบบอยู่นะครับ ที่มันจะเข้ามาทางหลุมเนี่ย แบบวางห่างๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆไล่ทีละนิดนะครับ ค่อยๆไล่กระต่าย ถ้าเราไล่มันแล้วแบบให้มันวิ่งกลับกับหลุมเร็วเกินไปเนี่ย มันจะไม่เข้ากับดัก เพราะงั้นค่อยๆไล่ครับ ค่อยๆเดินเดินเดินให้มันกลัวแล้วติดกับดักไปนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะแบบหาเนื้อในช่วงต้นเกมนะครับ มันก็ใกล้มืดเต็มที่แล้วนะครับ ผมก็ตัดต้นไม้นะครับ สต็อกไว้ เพราะว่าต้นไม้มันได้ทีละไม่กี่ต้น ไม่กี่ตอนะครับ ต้องบอกว่า ต้องบอกว่าไม่กี่ขอนสิ นั่นแหละครับ ไม่ไม่สำคัญเท่าไหร่ เอาเป็นว่าพอค่ำแล้วเนี่ย วิธีการที่เราจะรับมือกับความ ความค่ำอะไรล่ะ ตอนตอนค่ำนะครับ ของเกมนี้เนี่ย มันก็มีเพียงแค่การเพิ่มความสว่างให้ตัวเองนะครับ มันก็มีไอเทมหลายชนิดนะครับ ที่สามารถเพิ่มความสว่างให้เราได้ อย่างเช่นเราพื้นฐานเลยเนี่ย เราก่อกองไฟนะครับ แต่ว่าในคืนแรกๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีอาหารที่ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบกิน หรือแบบเรามีอาหารที่ย่างไว้แล้วเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้คบไฟนะครับ คบไฟอันเดียวก็พอที่จะผ่านได้ประมาณสองคืนเลยนะครับสำหรับช่วงแรกๆ แต่ว่ายังไงเราก็ต้องก่อไฟนะครับ เพราะว่าเราหิวนะครับ เราก็ต้องย่างอาหารหน่อย ตัวละครส่วนมากนะครับ ไม่สามารถกินอาหารดิบได้นะครับ อาหารดิบจำพวกแบบเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างเนื้อ monster เนี่ยกินเราก็เสียเลือดนะครับ เนื้อ monster ถือว่ามันต้องผ่านกลวิธีพิเศษนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อกี้ผมย่างเบอร์รี่ไปนะครับ การกินเบอร์รี่ปกติ แล้วก็การกินเบอร์รี่ย่างจะได้ผลตอบแทนไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเบอร์รี่ปกติอาจจะเพิ่มเลือดแค่สอง แต่ว่าพอย่างไปแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มเลือดห้าอะไรอย่างงี้นะครับ เอาไว้ยามฉุกเฉินจริงๆนะครับ ในช่วงแรกๆ ย่างกินเท่าที่จำเป็นดีกว่า เพราะว่าการย่างเนี่ยจะเพิ่ม ผมขอเรียกว่าเพิ่มค่าความเน่าเสียแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสีเขียวมันค่อยๆลดลงลดลงเนี่ย แล้วเราเอามาย่างเนี่ย ค่าสีเขียวมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ค่าคุณภาพของอาหารนะครับ ซึ่งใช้ในการถนอมอาหารได้ดีนะครับ เทคนิคนี้ สำหรับ Don't Starve เบื้องต้นครับ ในคืนแรกๆผมก็เอาไว้เท่านี้ก่อน ไว้ผมจะมาต่อ part สองให้เร็วๆนี้นะครับ ผมมีธุระพอดีขอบคุณครับ